คุณภาพถ่านนี่บ่เป็นเก่าที่นี่ลุงสิพาแก้โตไม้บัดนี้จากไม้ไผ่ส้มเก่านี่ละเนี่ยจังเสียนะครับทั้งปวกจอทั้งมันผุสิใช้เตาเก่านี่ละมาเผาอีกบัดนี้เอาแบบอบบัดนี้มันสิเป็นถ่านให้บ่เป็นถ่านสวยงามพี่น้องนี่คือการอบไม้พี่น้องอบกล้าดีปะนังเลยพี่น้องถึงจะเป็นไม้ผุกะซังสวัสดีพี่น้องเพื่อนเพื่อนที่เข้ารบรักสู้ผู้สู่คนหลังจากปีใหม่ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วเนาะข้าวก่อนลุงกับผ้าพี่น้องมาเปิดถ่านที่เผาแบบจุดปากเตาพี่น้องจุดข้างบนลงข้างล่างแต่ปรากฏว่าคุณภาพถ่านนี่บ่เป็นเก่าเป็นขี้เถ้าหมดเพราะว่ามันเป็นไม้ไผ่เลยพี่น้องไม้ไผ่แห้งธรรมชาติไม้ไผ่มันก็เป็นขี้เถ้าไว้อยู่แล้วที่นี่ลุงสิพาแก้โตไม้บัดนี้จากไม้ไผ่ส้มเก่านี่ละเนี่ยซุ่มลุงตัดไว้มันผุผุพังพังเนี่ยนะทั้งปวกเจาะเนี่ยจังเสียนะครับทั้งปวกเจาะทั้งมันผุตากแดดตากฝนนี่ไม้ลุงตัดไว้ไม้มักม่วงไม้เนี่ยก็ผุไปน้ำกันคือกันแต่สิเผาไปเนี่ยสิใช้เตาเก่าเลยละเตาที่ลุงจุดปากเตานั่นละที่มันเป็นขี้เถ้าเถี่ยวก้อนนั่นมาเผาอีกบัดนี้เอาแบบอบบัดนี้เนี่ยไม้มีแต่ผุผุทั้งนั้นแหละนี่จะเอาแบบอบมันสิเป็นถ่านให้บ่เออมาพิสูจน์กันพี่น้องมันต้องเรียนรู้เด้มันต้องเรียนรู้เฮาบ่ได้มีโรงเรียนไปเรียนมาดอกเผาถ่านนี่ก็ได้มันต้องเรียนรู้ต้องอาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันพี่น้องแลกเปลี่ยนกันเนาะผู้ใดมีอย่างไรดีๆก็แนะนำกันมาเสร็จแล้วล่ะลุงเคยเฮ็ดจังซี่ลุงก็สิเฮ็ดทดลองไปเรื่อยๆคือกันเตรียมเตาแล้วกันพี่น้องเตรียมเตาซะก่อนขุดเตาพี่น้องเตาเก่าเลยละเตรียมให้เรียบร้อยซะเนาะเนี่ยสองอันเลยหลังจากนี้ก็เอาฟืนมาเลี้ยงทั้งใต้แล้วกันพี่น้องสำหรับจุดกันเอาเตามาว่างซะก่อนเอาใส่ฟืนมันสิว่างยากใส่ยากทั้งสองใส่ฟืนห้องก้นเตาเรียบร้อยทั้งสองเตาพี่น้องเอาเตามาว่างข้างบนมานี่ เตานี่ลุงเผามาได้สามปี สี่ปีแล้วพี่น้องเด้อนี่เข้าปีที่สี่แล้วนี่ ก็ยังใส่ได้อยู่พี่น้องทนอยู่ บางคนนี่สงสัยว่าเตาลุงเป็นแบบไหนเนาะจะเอาไปให้เบิ่งนี่คือ ลุงสิใส่ใส่ท่อด้าน ด้านกลางเจาะทะลุ ลงไปหอดด้านล่าง อันนี้ก็สิมีท่อแก๊สเนี่ย ท่อแก๊สสำหรับให้แก๊ส อ่า ลงไปให้แก๊สลงหู้นี่ ไปขึ้นทั้งใต้ขึ้นมาทั้งทอนี่ให้มันเผาใหม่ให้ความร้อนอยู่ กระจายมาทั้งทอนี่ นี่คือกันนี่ แต่ท่อแก๊ส ลงไปทางใต้มันจะดันลงไปทางใต้พุ่นพอลุงจะปิดฝาทางเทิงนี่เด้ปิดฝาทางเทิง แล้วแก๊สก็จะม้วนลงข้างล่างก็จะขึ้นมานี่ไฟก็จะเผา ความร้อนจะออกมาน้ำมันทอนี่พี่น้อง ส่วนก้นเตาลุงสิเจาะ เจาะเป็นหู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 ด้า ทั้งสองเตาเลยเจาะเป็นหูอยู่ด้านล่าง เพื่อให้เปลวไฟมันเข้ามาได้เร็วกว่าปกติพี่น้อง เนาะขันบ่เจาะนี่มันใส่เวลาโดนเผาหมดมือกับบ่ เป็นถ่านให้ บ่คายแก๊สให้ เพราะว่ากัน สูตรบ่เจาะก้นเตานี่มันต้องใส่เทคโนโลยีเข้ามาซอยไปลองใส่พัดลมเป่าซอย เพิ่มความร้อนแล้วก็ต้องระบุอ่านั่นก็บุ ข้างเตาด้วย แผ่นไฟเบอร์พี่น้อง เซรามิกไฟเบอร์ที่ลูกเอามาหุ้มอยู่นี่มันเป็น ไฟเบอร์กันความร้อนธรรมดามันก็ได้นิดหน่อย อยากให้ดีก็ต้องเอาเซรามิกไฟเบอร์ เอาฟืนไปใส่พี่น้องบัดนี้ฟืนเก่านี่ละฟืนผุๆนี่ละ ไปใส่เลย การใส่ฟืนก็เลี้ยงจากน้อยขึ้นมาหาใหญ่เรื่อยๆได้พี่น้องเด้อ แต่ว่าของลุงนี่มันเป็นไม้เนื้ออ่อนแล้วขนาดใกล้เคียงกันลุงสิบ่เลี้ยงหยังดอกเอาลงโลด เนาะโยนลงโยนลงโลด เลี้ยงให้มันเรียบร้อยจักหน่อยค่อยใส่ได้หลายพี่น้อง ใส่ว่าเป็นระเบียบก็ใส่บ่ได้หลาย ฟืนใส่เต็มแล้วพี่น้อง ทั้งสองเตาแล้ว ใส่ได้ซ้ำนี่แหละ ใส่สูงก็เลยบ่ได้เพราะมันจะปิดฝาบ่ลง เพราะมันจะค้ำฝาถัง ก็ใส่ได้ซ้ำนี่แหละ ต่อจากหันก็เอาฝาถังมาปิดล่ะครับ แล้วก็เอาฟืนมา เอาไฟฟืนมาใส่ข้างนอกแล้วก็จุดไฟเผา ใต้ก้นเตาเนาะ เนี่ย ขั้น ก่อนสิปิดฝาถังก็เอาดินเหนียวเซี่ยวใส่ขอบมันพี่น้อง เนี่ย ขอบ ฝาถังนี่เด้อเพื่อป้องกันบ่ให้อากาศเข้า บ่ให้อากาศเข้าบ่ให้อากาศออก ไว้มันฟิวยังไงบ่ให้มันหัว จังค่อยปิด ลุงจะเป็นตัวอย่างให้เบิ่งผู้ใดสิลอกเลียนแบบผู้ใดจะไปเฮ็ดนำก็ ก็บ่ว่ากัน ใส่ชีวิต อยู่กับธรรมชาติพี่น้องเป็นอิสระอิสระ ปิดฝาถังลัดสายเรียบร้อย ไส้กบ ข้างบน ถังฝาถัง ทั้งสองอันเลย ฟืน ใส่ใต้เตาเรียบร้อยแล้วก็พร้อมกับ เสื้อไฟเนาะ สำหรับจุดนี่ ทั้งสองเตา บางคนได้สงสัยว่าเอาไส้ใส่ฝาถังเห็ดหยัง อ่าไส้นี่ เก็บความร้อนพี่น้องเพราะว่า ความร้อนนี่มันจะดันขึ้นข้างบน มาอยู่ฝาถังนี่หลาย คันเขาบ่เอาไส้มาใส่ไว้จังซี่นี่ ฝาถังมันบางมันก็จะคายความร้อนออกข้างบนเนาะ เฮ็ดให้การอบ คุณภาพต่ำลงใส่เวลาโดนขึ้น จะไม่ต้องเอาทรายมาใส่ เพื่อให้มันเก็บความร้อนสะสมไว้บนฝาถังหลายๆ นะครับ เพราะฉะนั้นยามใส่ฟืนเอาฟืนใหญ่ใส่ข้างบนนะพี่น้องเด้อความร้อนมันจะขึ้นอยู่ทั้งเทิงหลายกว่าข้างล่าง จริงอยู่เฮาจุดไฟข้างล่างก็จริงแต่ว่า ความร้อนมันสะสมขึ้นมาขึ้นมาอยู่ฝาถังพี่ละข้างบนพี่ แต่มันจังค่อยสิกลายเป็นแก๊สล่ะครับ ลงในท่อ น้อยๆที่ลุง อ่าซี่ให้เบิ่งแต่ตอนที่แรกนะ มันก็สิม้วนลงไปเผาไหม้ข้างล่างขึ้นมาข้างบน มาท่อทั้งเทิงนี่ เนี่ย เปลวไฟขึ้นมานี่แล้วก็ ถ้ามันคายแก๊สแล้วมันก็ บ่ต้องเติมฟืนที่ยังละพี่น้องบัดนี้ปล่อยให้มันเผาไหม้เจ้าของไปนั่นจนว่า เปลวไฟหมดลงเฮาจะค่อยมาปิด มาได้เวลาแล้วบัดนี้มาเผา เอาไฟใส่บัดนี้ ตอนนี้เวลาสิบเอ็ดนาฬิกา ยี่สิบหกนาทีพี่น้องเบิ่งว่ามันสิใช้เวลาเผาโดนส่ำใด เริ่มเลยเนาะ จุดไฟหน้าเตาติดเรียบร้อย รอให้มันลงไปใต้เตาพี่น้องที่ลุงใส่ฟืนไว้ตั้งแต่ที่แรกเนาะ ไปไปหาเซาไม่แห้งบัดนี้บ่ต้องมาเฝ้ามันดอก หม่องเก้าพี่น้องหม่องเก้าเถียงหน้าหน่อย ไฟนั่ง <laughs> เถียงหน้าหน่อยเถียงหน้าหน่อยเศร้ามีแห้ง เนี่ยโดนแล้วบ่ได้มาเศร้ามีแห้งเนี่ย พัดลมห่างนอนแต่แรกอยู่เนี่ย เอาจัดการกวาดจักหน่อยสักกัน โอ้เริ่มเอาผ้า เสร็จหนาบ้านแล้วพี่น้องบ้านนี่ <laughs> ใส่บริการเสือจักก่อน จังกลับไปเอา <laughs> น้ำกินกับบ่ได้เอามานำ เศร้าไม่แห้งพี่น้อง งานเฮาบ่มีผู้ใดบังคับ มักชีวิตอยู่กับธรรมชาติแบบอิสระอิสระก็อยู่ไปจังซี่ละ ชีวิตมันผ่าน ร้อนผ่านหนาวผ่านความลำบากผ่านที่หยังมาเบิดละสบายสุขสบายแบบใดก็ อยู่กับมันมา ทุกข์ยากจังได๋ก็อยู่กับมันมา ในที่สุดแล้วก็คืนสู่สามัญ คืนสู่ธรรมชาติ สี่ชั่วโมงครึ่งพี่น้องแต่เผามาเนี่ย เริ่มได้ยินเสียง อ่าท่อกลาง เปลวไฟขึ้นท่อกลาง แสดงว่าเริ่มสิคายแก๊สแน่แล้วล่ะ แต่ว่าก็ยังบ่ทันได้ติดพี่น้องบ่ทันได้ติดแก๊ส บ่ทันได้ติดแก๊สคัก ได้ยินเสียงอยู่นี่ รออีกประมาณบ่เกินครึ่งชั่วโมงพี่น้อง ลุงข้าจะไปเฮ็ดเวียกแนวอื่นบ่ได้เอามาเอาฟืนใส่ หัวก็กลับมาไปวางระบบน้ำอีกอยู่ ห้าชั่วโมงเต็มๆพอดีพี่น้อง ลุงบ่ได้เอาฟืนใส่ใต้เตาตัวนี้แล้ว ไอ้ที่เห็นเปลวๆอยู่นี่แวบๆออกมาเนี่ยก็คือเปลวแก๊สนะพี่น้องเด้อที่มันดันออกมาจากหูทางล่างที่ลุงเจาะก้นเตา ส่วนข้างบนเตานี่เปลวไฟ โผล่ล่ะพี่น้อง แสดงว่าเขาคายแก๊สแล้ว ไฟติดแก๊ส เลี้ยงตัวเองได้แล้วลุงบ่จำเป็นต้องเอาฟืนใส่อีกแล้ววันต่อไป ส่วนเตานี่ จุดพร้อมกัน ยังบ่ทันได้ติดพี่น้อง มีควันมี เปลวไฟโผล่อยู่แต่ว่าหางบ่มันเปลวไฟจากแก๊ส สาเหตุเตานี่ลุงเอาไม้เนื้อแข็งท่อนใหญ่ๆนี่ใส่หลายเติบได้พี่น้องนี่เครื่องถัง มันก็เลยคายแก๊สซ่า ส่วนถังที่มันติดแล้วนั่นเป็นไม้ อ่าไม้ไผ่อย่างเดียวเลย ไม้ไผ่แห้งๆผุๆนั่นนะเนาะ แต่ตอนนี้มีทั้งไม้ไผ่มีทั้งไม้เนื้อแข็งมันก็เลยคายแก๊สซ่าจักนิดหนึ่งเอาล่ออีกจักแป๊บหนึ่งเตานี่พี่น้อง เห็นเปลวไฟพุ่งขึ้นมาพี่น้อง ขึ้นมา ปากทอตรงกลางเนาะ เสียงดังแล้วเนี่ยแสดงว่าคายแก๊สเริ่มแล้วพี่น้องเริ่มจะคายแก๊สแล้วล่ะ ปิดเตา ได้สองสามมื้อละ คำเบิ่งข้างเตาเลยมันห่อนอยู่ป่ะนี่ บ่ห่อน เย็นจ้อยจ้อยแสดงว่าไฟดับสนิทแล้วพี่น้อง เอาถ่านออกจากเตามา ทีนี้มาพิสูจน์กันว่า ไม้ผุผุเก่าๆมันจะเป็นถ่านให้บ่ เตานี่เป็นถ่านสวยงามพี่น้อง ไม้ไผ่ผุผุ ยังเป็นแทงคือเก่าอยู่อบเอาเนาะ นี่ มันก็สิบ่เป็นขี้เถ้าคือจัง สุดก่อนก่อน อีกเตานี่ได้ถ่านบ่หลายพี่น้อง เป็นแทงดีอยู่คือกัน เป็นแทงดีอยู่ ไม่ผู้พูดนี่ก็ได้ เนี่ย ได้ทานบ่หลายปานใดเพราะว่าหยัง เสียกนี่ถือไฟกิน เออ เข้าใจว่าน่าสิมีเตาหัว ทั้งเสียกนี่ ร่มเขาได้อากาศเขาได้ ก็ถือไฟกินไปหลายเติบ แต่ก็ยังมีทานเหลือหลายอยู่พี่น้อง เอามาเทออกมาเทออก จัดเก็บใส่กระสอบพี่น้อง ได้สามกระสอบปุ๋ยมัดปากนี่ละ ทานงามๆทานอบ กล้าดีปะนังเลยพี่น้องถึงจะเป็นไม้ผุกระซัง ไม้ไผ่ธรรมชาติไม้ไผ่มันก็จะเป็นเทาเร็วจักหน่อยมันก็บ่แม่นไม้เนื้อแข็งเนาะแต่มันก็กล้า ใส่ได้ดีคือกัน เหมาะสำหรับเผาไว้ใส่เจ้าของพี่น้องประหยัดเงินซื้อแก๊ส ลุงซื้อแก๊สตั้งแต่เดือนมีนาปีกายนี่ จนป่านนี้ใส่ยังบ่เบิดอยู่เพราะว่าใส่ถ่านนี่แหละ ส่วนขี้เถ้า เศษฝุ่นเรานี่เฮาก็บ่ต้องทิ้งพี่น้องเอาไปร่องก้นหลุม ปลูกต้นไม้ งามดีปันยังป้องกันเชื้อโรคเชื้อราที่เกิดจาก อ่าขี้ดินมาสู่หากพืชได้ดีปันยัง ไม่ผลก็จะให้รสหวานพี่น้อง แก้ความเป็นกรดเป็นด่างของดินได้ดีพร้อมอย่าถิ่มเด้อ อันนี้คือโหมดของลุงพาทำ ในช่วงทำมาหากินเนาะพี่น้อง กันเฮาบ่ขี้คร้านกันเฮาพอมีเวลากับร่างกายแข็งแรงอยู่ก็เฮ็ดไป มีความสุขกับการได้เฮ็ด ได้ทำ วัตถุที่เฮามีอยู่มันก็บ่ต้องทิ้งไปซื่อๆเนาะ เอาหากว่าคลิปมันดีอยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในพี่น้องโดยเฉพาะกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็จะได้เบิ่งคลิปใหม่ๆของลุงไปเรื่อยๆเนาะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ